ฮัลโหลสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะแนนก็ขออนุญาตนะคะ มาทำหน้าที่ในการสื่อสารนะคะ ระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตัวคุณนะคะ โดยที่ข้อมูลนะคะ 100%นะคะ สามารถเปิดเผยได้โดยที่ไม่ติดกรรมกับใครหรือไม่ล่วงเกินหน้าที่ของใคร หรือว่าไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องชดใช้ใด ๆ กับใครนะคะ ข้อมูลนี้นะคะได้รับการเปิดเผยจากเจ้า ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในการสั่งการเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะ Knight of Pentacle เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารนะคะ ผ่านไพ่ of Pentacle ใบนี้นะคะ Knight of Pentacle ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหวงแหนสิ่งต่างๆ รอบตัวคุณมากๆอะไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัตินะคะ เงินทองอำนาจบารมีนะคะ หรือว่า ความสุข สามีภรรยา ทุกอย่างอะตอนนี้คุณหวงคุณเก็บคุณกอดไว้โดยที่แบบ คุณรู้สึกว่ามัน อยากจะรักษาไว้ให้ดีที่สุดอะก่อนที่แบบมันจะแบบ ไม่เหลืออะไรหรือว่าก่อนที่จะแบบหมดเวลาของคุณนะคะ ฉะนั้นแล้วว่ามันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ พลังงานมันหมุนเวียนไม่ได้อะค่ะ อะไรก็ตามแต่ที่คุณพยายามเก็บไว้อะสิ่งต่างๆเหล่านั้นอะมันก็จะค่อยๆเสื่อมแล้วก็ค่อยๆสลายแล้วก็หายไป ฉะนั้นแล้วอะอะไรก็ตามแต่ถ้าเก็บไว้แบบบางคนไม่ได้เก็บไว้แบบดูแลรักษาสิคะ เก็บละละเลยปล่อยปละละเลยอะมันก็จะไปดึงดูดกับสิ่งต่างๆ ที่มันแย่ๆรอบตัวเข้ามาหาคุณ แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ค่ะ ที่คุณปล่อยความรู้สึกของคุณออกไป ไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิต ครอบครัว การงานการเงิน หรือสิ่งต่างๆ รอบตัวคุณอะคุณปล่อยให้มันเป็นไปในรูปแบบที่มันควรจะเป็นอะหรือในรูปแบบที่มันอยากเป็นหรือว่าแบบ ถ้าคุณเป็น empath คุณรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่คุณเก็บกอดไว้ในตอนนี้มันไม่ใช่ตัวคุณอะ ทิ้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบาดแผลคำพูดอะไรหลาย ๆ อย่างที่คนรอบตัวคุณพูดใส่คุณอะ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป แล้วมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นสำหรับคนบางคน ฉะนั้นแล้วอะค่ะ คุณอาจจำเป็นที่คุณจะต้องกลับมามองใจตัวเอง หรือว่ากลับมา take action กับตัวเอง ดูแลตัวเองเยอะ ๆ ให้กำลังใจตัวเองและโอบกอดตัวเองอะ มันเป็นเวลาของคุณที่แบบอาจจำเป็นที่จะต้องมีการ กลับมาอยู่ภายในของตัวเองนะคะ การร้องขอบางสิ่งบางอย่างอะ มันอาจจะแบบไม่ใช่ สิ่งที่มัน match กับคุณในช่วงเวลานี้อ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณสวดมนต์คุณร้องขอคุณขอพรนะคะ มันเป็น energy ที่ขอด้วยใจที่สั่นอ่ะ มันขอด้วยความกลัวค่ะ กลัวที่จะสูญเสีย เงินอำนาจบารมีคนรักความรักครอบครัวพี่น้องเพื่อนฝูงหรืออะไรก็ตามแต่คุณแบบ energy มันยังอยู่ในความกลัวการสูญเสีย ฉะนั้นแล้วอะค่ะ การสวดมนต์การขอพรการอ้อนวอนมันจะไม่เป็นผลอะไร แต่ในกรณีที่คุณเข้าใจยอมรับและปล่อยผ่านไปอะ การขอพรของคุณนั่นแหละค่ะถึงจะสำเร็จเรื่องบางเรื่องนะคะเงื่อนไขในการร้องขอชีวิตอะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของคุณหรือชีวิตของใครอะค่ะมันมีเหตุปัจจัยหลายๆอย่างเนาะบางคนขอให้เขาอยู่ตลอดไปบางคนขอให้แบบมีเขาตลอดไปบางคนขอให้เขาแข็งแรงบางคนขอให้เขากลับมามีชีวิตปกติอะ ซึ่งในตอนเนี้ยเขาก็อาจจะใช้ชีวิตปกติของเขาอยู่ก็ได้แต่ปกติของเขากับปกติของคุณที่คุณเข้าใจมันอาจจะอยู่ในคนละส่วนกันฉะนั้นแล้วอะ มันเป็นเหตุและเป็นผลกันและกันบางคนขอให้คนที่ป่วยแบบหนักๆมากๆอะ กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง อันเนี้ยมันเป็นเงื่อนไขของการขอชีวิตฉะนั้นแล้วอะค่ะคนที่ขอคุณจะต้องดูก่อนว่าคุณขอใคร และคุณกำลังขอชีวิตของใคร มันมีเหตุผลมากๆค่ะถ้าคุณกำลังขอชีวิตของลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาหนีลงมาเกิดอะ มันอาจจะไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณขอแล้วมีเงื่อนไขที่แบบ ที่คุณอยากแก้ไขหรืออยากทำให้มันดีขึ้นแล้วคุณรักษาเงื่อนไขได้อะทำตามสัจจะที่คุณให้ไว้ได้อะเขาก็อาจจะมี 100% หรอคะเขาให้แค่10ใช่ค่ะเขาให้แค่10เขาอาจจะให้10 10 90ก็คือให้10อีก90ก็คือเทคกลับ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันมีเหตุและผลมีปัจจัยถ้าเขาถึงเวลาของเขาแล้วจริงๆอะมันไม่สามารถที่จะร้องขออะไรได้ปาฏิหาริย์ก็ช่วยเขาไม่ได้ค่ะ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลทำพิธีสืบชะตาสับเปลี่ยนหรือว่า สะเดาะเคราะห์นอนโลงก็ไม่ช่วยค่ะเพราะมันถึงเวลาของเขาแล้วสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดอะก็คือกอดตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วก็เข้าใจว่านี่มันคือเวลาของเขาเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีที่สุดแล้วมันถึงเวลาของเขาแล้วมันแบบมันไม่ใช่ความผิดของเขานะคะเพราะมันเป็นจุดที่เขาต้องไป แล้วกลับมาดูใจตัวเองค่ะกลับมาโอบกอดหัวใจตัวเองให้ดีที่สุด นะคะกลับมาโอบกอดหัวใจตัวเองแล้วก็เข้าใจว่าตัวเองได้ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้วคุณและเขาได้ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดแล้วในช่วงเวลานี้ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียดายเพราะบางคนทำหน้าที่พ่อหน้าที่แม่ได้ดีที่สุดแล้วเท่าที่คุณสามารถทำให้ได้ในเวลานั้นอะ ใช่ทำได้ดีที่สุดแล้วถ้าคุณทำได้ดีที่สุดแล้วแล้วคุณรู้สึกว่าแบบตอนนั้นมันดีที่สุดแล้วอะ ในแบบของคุณที่คุณไม่สามารถที่จะแบบหาแบบอื่นให้เขาได้แล้วอะ นั่นแหละค่ะ หน้าที่ของคุณคอมพลีทแล้วต่อให้ย้อนเวลากลับมามันก็เหมือนเดิมมันไม่มีอะไรเปลี่ยนมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วต่อให้คุณได้เขากลับมา ผลร้ายอ่ะมันจะเป็นกับเขามากกว่าผลดีเพราะบางคนนะคะขอให้คนที่แบบร่างกายไม่แข็งแรงตั้งแต่แรกอยู่แล้วอ่ะ แล้วไอ้ความที่มันร่างกายไม่แข็งแรงตั้งแต่แรกกันและการไปร้องขอชีวิตการให้เขาอยู่ต่อมันเป็นการทรมานเขามากกว่านะคะ จริงๆแล้วอ่ะคนที่แบบเขาเจ็บเขาปวดเขาทรมานแล้วแบบ เมื่อถึงเวลาของเขามันอาจจะเป็นเวลาที่เขาดีใจที่สุดแล้วก็ได้อ่ะก็คือเขาไม่ต้องเจ็บไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องทรมานแล้วก็ไม่ต้องทนกับการรักษาที่แบบ อะไรก็ไม่รู้ที่มันทำร้ายเขาวันทุกวันทุกวันทุกวันน่ะฉะนั้นแล้วอะค่ะบางครั้งอะการจากไปแบบนั้นอะมันอาจจะดีที่สุดแล้วสำหรับตัวเขาและอาจจะดีที่สุดแล้วสำหรับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะการหันกลับมาดูแลใจตัวเองนะคะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่า บางครั้งบางทีอะค่ะสำหรับชีวิตเนาะทุกคนนะคะเกิดมาแล้วอะค่ะก็ จำเป็นที่จะต้องจากไปอะแต่การจากไปของแต่ละคนน่ะก็อยู่ที่ว่า เวลาที่ถูกกำหนดมาตั้งแต่แรกนะคะและเงื่อนไขในการใช้ชีวิตของเขาและเงื่อนไขในการจากไปของเขาอะ มันเป็นยังไงบางคนนะคะเขาเลือกที่จะจากไปด้วยอุบัติเหตุหรือด้วยเหตุการณ์ที่แบบ อยู่ดีๆก็หลับไปเลยอะเพราะว่า เขาเรียกว่ายังไงอะมันเป็นเหมือนกับแบบมันเป็นสัญญาพันเป็นสัญญาเก่าอะที่จำเป็นที่อาจจะต้องชดใช้กับ เหตุการณ์ที่ผ่านมาหรือเรื่องในอดีตหรืออะไรบางอย่างที่แบบที่มันเป็นกรรมของเขาที่เขาจะต้องชดใช้ในชาติสุดท้ายต่อให้เขาบำเพ็ญต่อให้เขาปฏิบัติมาแค่ไหนอ่ะเขาอาจจะแบบมีการตายแบบนั้นแล้วถ้าเกิดยิ่งเป็นผู้ปฏิบัติยิ่งเป็นผู้บำเพ็ญหรือว่ายิ่งเป็นคนที่แบบอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอะค่ะ ยังไงซะการจากไปของเขาวาระสุดท้ายของเขาอ่ะก็เป็นวาระที่สงบ ต่อให้เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณคิดว่าแบบมันร้ายแรงเกินไปอ่ะความจริงแล้วอ่ะมันไม่ได้ร้ายแรงแบบนั้นนะคะเสมอไปเพราะว่ามันอาจจะแบบ เมื่อจุดสุดท้ายอุบัติเหตุมาถึงเขาอาจจะไปก่อนที่อุบัติเหตุมาถึงก็ได้ เอาคนที่เขาปฏิบัติอ่ะเขาสามารถกำหนดจิตของเขาได้อยู่แล้วว่าแบบว่าจะยังไงยังไงอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วว่าวาระที่เขาจากไปมันอาจจะเป็นวาระที่สงบแล้วเมื่อจิตวิญญาณออกจากร่างไปร่างกายไม่รู้สึกฉะนั้นแล้วอ่ะมันก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ มันไม่มีความรู้สึกแล้ว ฉะนั้นมันไม่มีความทุกข์ไม่มีความทรมานอยู่ตรงนั้นแล้วถามว่าเขาจะติดอยู่กับที่ไหมเพื่อความสบายใจของคุณนะคะไปทำพิธีได้ ไปทำพิธีตรงนั้นได้พาเขากลับบ้านได้ค่ะแต่เขาจะอยู่หรือไม่อยู่อ่ะก็อยู่ที่ว่า เขามีสิทธิ์หรือเปล่าข้างบนอ่ะคุณขอให้อยู่คุณให้อยู่แต่ถ้าจิตวิญญาณเขาถึงเวลาที่ต้องไปไปแล้วไปเลยแบบไม่สามารถที่มาอยู่ได้อ่ะ เขาก็จะไม่อยู่แต่ถ้าเกิดว่าคุณขอให้อยู่แล้วเขาแบบเขามีสิทธิ์เลือกและเขาอยากจะอยู่เขาก็จะอยู่แต่ถ้าเขาไม่อยู่อ่ะเขาไม่อยากอยู่เขาก็จะไปเขาก็จะไปตามวิถีของเขาฉะนั้นแล้วอะค่ะในเรื่องของหลังความตายหรือในเรื่องของการที่แบบ ใช้ชีวิตอยู่อะ โลกมนุษย์อะมันเป็นสิ่งสมมติมันเป็นสิ่งชั่วคราวมันไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไปเพราะฉะนั้นแล้วในสถานะอะไรบางอย่างอะที่เรายังห่วงเขาอยู่ในสถานะของ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงหรือว่าเป็นลูกเป็นสามีเป็นภรรยาหรือเป็นคนที่เรารักอะแน่นอนว่ามันมีความเจ็บปวดเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะไปเจอกับอะไรเขาจะอยู่ยังไงเขาจะโอเคหรือเปล่าแต่เพื่อความสบายใจของคุณอะ ทำบุญให้เขาค่ะทำบุญแผ่เมตตาให้เขาตลอด แล้วถ้าเกิดว่าเขาไปแล้วอะเขาไปในที่ที่ดีแล้วอะค่ะ เขาบุญนั้นอะ เขาไม่จำเป็นต้องใช้หรือไม่จำเป็นต้องเทคแล้วอะ บุญที่คุณทำอะก็จะย้อนกลับมาหาตัวคุณ ค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะบุญที่คุณทำมันจะย้อนกลับมาหาตัวคุณ support ให้ใจคุณแข็งแรง support ให้ใจคุณแข็งแกร่งแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณทำบุญคุณแผ่เมตตาแล้วคุณยังแบบไปต่อว่าเขาอะ ไปต่อว่าเขาว่าทำไมไปเร็วจังทำไมนู่นนี่นั่นแล้วโดยที่ไม่เข้าใจอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนบ่วงกรรมให้กับคุณแล้วยิ่งคุณทำบุญไปเท่าไหร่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 แล้วเขาไปเกิดแล้วเขาไม่ได้มานั่งฟังคุณแล้วไงบางคนเขาไปเกิดแล้วเขาไม่ได้มานั่งฟังแล้วว่าคุณจะว่าเขายังไงอ่ะเพราะว่าเขาทำหน้าที่ของเขาเต็มที่แล้วในช่วงเวลาที่เขาอยู่คุณอาจจะมองไม่เห็นหรือคุณอาจจะไม่รู้นะคะแต่ในเมื่อเขาทำดีที่สุดแล้วเขาทำเต็มที่แล้วถึงเวลาของเขาแล้วเขาไปแล้วอ่ะ ไอ้พลังงานที่คุณอธิษฐานให้เขาไป มันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวคุณ ในการถึงแม้ว่าคุณจะทำบุญให้เขาอะ แต่อีกไอแรงอธิษฐานของคุณอะไอคำพูดของคุณอะ ที่แบบที่คุณมีต่อเขาความคิดของคุณที่มีต่อเขามันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวคุณแล้วทำให้คุณจมอยู่ไม่ไปไหนไม่สามารถไปไหนได้วิธีการแก้ไขนะคะก็คือการอธิษฐานจิตให้เขาอะไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วมีความสุขแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่มีสิ่งที่เป็นแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุข ไม่ว่าจะมีคุณหรือไม่มีคุณก็ขอให้เขาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในรูปแบบที่เขาแบบ จำเป็นหรือในรูปแบบที่เขาต้องการไปอยู่ในภพภูมิที่ดีถ้าคุณอธิษฐานอย่างเงี้ยชีวิตของเขาก็จะหลุดพ้นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไปได้ไวขึ้นแล้วคุณเองก็จะหลุดพ้นออกจากจุดที่มีความทุกข์เพราะในเมื่อคุณทำในจุดๆนี้คุณได้ทำหน้าที่ของคนที่รักได้เต็มที่ที่สุดแล้วเท่าที่คุณจะทำได้แล้วมันไม่มีอะไรที่จะต้องมานั่งเสียดายแล้วว่าแบบ ตอนที่เขาอยู่เราทำดีกับเขาไม่พอ เราทำดีกับเขาได้ไม่มากพอแล้วมันแบบมันเป็นจุดที่เสียดายแล้วมันไม่ใช่แบบแล้วคนบางคนมันทุกข์อะที่คุณทุกข์ แล้วเขาบางคนบางจิตวิญญาณที่แบบที่เขายังไม่ไปเกิดอะที่เขายังไปไหนไม่ได้อะแล้วคุณเห็นคุณทุกข์อะมันก็จะพากันทุกข์พากันดิ่ง มันจะทำอะไรไปไม่ได้แล้วมันก็จะเป็นการกักขังมันจะเป็นการทำร้ายนะคะคุณก็ลองคิดดูเอาเองว่า คุณบอกว่าคุณรักเขาอะ แต่สิ่งที่คุณมันทำร้ายเขาอยู่อะ คุณยังจะทำมันต่อไปเหรอคะ คุณอาจจะมองว่ามันเป็นการแสดงออกความรักอย่างหนึ่งที่แบบอยากให้เขาอยู่ใกล้ๆหรืออยากให้เขาแบบ ได้ยินเสียงของคุณได้ยินเสียงหัวใจของคุณแต่มันเป็นการทำร้ายเป็นการรั้งเขาไว้ไม่ให้เขาไปไหนอะ นี่เหรอคะคำว่ารัก จริงๆแล้วอะ บางครั้งบางทีอะค่ะการปล่อยให้คนคนหนึ่งมีอิสระและมีความสุขถึงแม้ว่าไม่มีเราอะค่ะนั่นแหละคือความรักที่แท้จริงค่ะ ความรักที่แท้จริงเป็นอย่างนั้นค่ะคือการมีความสุขคือการเห็นคนที่เรารักมีความสุขในแบบที่เขาเป็นโดยที่แบบเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเพื่อเราหรือว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรถูกใจเรา นั่นแหละค่ะคือความรักที่แท้จริงและความรักที่ไร้เงื่อนไขอย่างแท้จริงฉะนั้นแล้วอะเมื่อคุณมีความรักแบบนั้นให้กับเขาอะมันก็เป็นเหมือนกับพันธนาการเขามีความสุขแล้วเราก็ได้ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ในรูปแบบที่เราสามารถทำให้ได้แล้วในสถานะหนึ่งในเวลาหนึ่งที่ได้อยู่กับเขาและในตอนนี้เขาไปแล้วก็เท่ากับว่าเราหมดเวรหมดกรรมหมดหน้าที่หมดวาระและหมด เวลาแห่งการที่จะมีความสุขหรือมีความทุกข์ร่วมกันแล้วเราเข้าใจได้เรายอมรับได้และแบบ มันเป็นความชั่วคราวอะถ้าคุณเข้าใจว่าโอเคนี่เป็นแค่ของชั่วคราวนะความสุขชั่วคราวความทุกข์ชั่วคราวทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของชั่วคราวอะถ้าคุณวางใจแบบนี้ได้อะค่ะคุณจะ move on ออกจากจุดนี้ได้ไวขึ้นมันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีหัวใจมันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีความรักมันไม่ได้หมายความว่า คุณไม่รักเขาคุณรักค่ะแต่คุณก็เลือกที่จะรักในรูปแบบที่อ่อนโยนในรูปแบบที่แบบ ที่มันดีกับทั้งตัวคุณและตัวเขาอะมันไม่ใช่ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่เป็นการกักขังเขาไว้หรือเป็นการโอบกอดเขาโดยที่แบบ เขาอาจจะอยากอยู่ด้วยใช่ คุณอาจจะอยากอยู่ใช่แต่ในความเป็นจริงแล้วอะ มันไม่สามารถที่จะทำได้มันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้โอเคคุณอาจจะอธิษฐานจิตกลับไปพร้อมกัน อาจจะให้เขาเห็นว่าแบบ แบบนี่คือชีวิตของคุณในช่วงเวลาที่ไม่มีเขานะแต่คุณก็ยังมีเขาอยู่แต่การมีเขาอยู่ในที่นี้อ่ะก็คือให้นึกถึงแต่สิ่งดีๆได้ไหมคะ เพราะว่าจิตวิญญาณอย่างเราอย่างเงี้ยเราสามารถรับรู้พลังงานของจิตวิญญาณต่างๆได้เพราะเขาก็เสียใจไม่ต่างกับคุณนะ เพราะฉะนั้นแล้วอะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะมันไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะถ้าคุณคิดว่าแบบคุณอยากทำหน้าที่พ่อแม่พี่น้องคนรักสามีภรรยาให้ดีที่สุด ในตอนเนี้ยให้กับเขาได้อะ ก็คือปล่อยเขาให้มีความสุขกับที่ที่เขาจำเป็นที่จะต้องไปอะ หรือเป็นที่ที่เขาเลือกถึงแม้ว่าที่ตรงนั้นจะไม่มีคุณอยู่ก็ตามและคุณก็เลือกที่จะใช้ชีวิตของคุณเองให้มีความสุข โดยที่แบบวันหนึ่งโอเคคุณทำหน้าที่ตรงนี้เสร็จสิ้นไปแล้วแต่ตัวคุณยังต้องอยู่บนโลกใบเนี้ยยังต้องยืนอยู่บนโลกใบเนี้ย ยังต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขถ้าคุณมีพันธสัญญาใหม่หรือว่าเป็นพันธะที่แบบ ที่เป็นพันธะแท้ความรักแท้ของคุณจริงๆอ่ะใช้ชีวิตที่มีความสุขค่ะเพราะนั่นก็คือสิ่งที่เขาต้องการที่จะเห็นเหมือนกันฉะนั้นแล้วอ่ะมันไม่มีใครอยากเห็นคนที่ตัวเองทุกข์หรอกโดยเฉพาะคนที่ดีกับตัวเองมาตลอดทั้งชีวิตอ่ะ เขาก็อยากจะให้คนที่เขารักมีความสุขที่สุดเท่านั้นแหละ แต่สิ่งที่มันทำไม่ได้ที่มันเป็นไปไม่ได้ก็คือบางครั้งบางที เขาอาจจะยังอยู่รอบตัวคุณแต่คุณสังเกตเขาไม่เห็น รับรู้เขาไม่ได้อะ แล้วการที่แบบคุณรับรู้ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้อยู่รอบตัวคุณนะ ฉะนั้นแล้วอะค่ะเขาอาจจะไม่ได้ทิ้งคุณไปไหนแต่แค่คุณมองเห็นไม่ได้ มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้สึก คำพูดความคิดการกระทำของคุณส่งผลกับจิตวิญญาณของเขานะบางคนนะคะแล้วแบบมันทำให้คนที่ ไปแล้วยังทุกข์อะ ยังยึดติดยังไปไหนไม่ได้อะ ฉะนั้นแล้วอะค่ะ อธิษฐานการอธิษฐานจิตสำคัญและการวางใจ ให้ตัวเองเข้มแข็งอะก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันฉะนั้นแล้วอะค่ะสำหรับคุณอะ บางคนก็ ไม่อยากเห็นคนที่คุณรักมีความทุกข์ถูกไหมคะ นั่นแหละค่ะ เขาเองก็เช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วว่าโฟกัสกับชีวิตปัจจุบันเพราะมันอยู่กับอดีต ยิ่งคุณติดอยู่กับอดีตเท่าไหร่อะ อนาคตและปัจจุบันของคุณอะมันก็จะวนลูปเมื่ออนาคตปัจจุบันของคุณวนลูปคุณจะไปไหนไม่ได้บางคนไปไหนไม่ได้ไม่พอนะเขาที่จากไปแล้วอะ ก็คือใช้ชีวิตไม่สงบสุขหรอกต้องมานั่งพะวงอยู่กับตรงเนี้ย ว่าแบบคุณเจ็บปวดหรือเปล่าคุณทุกข์หรือเปล่าคุณทรมานหรือเปล่ากับการที่ไม่มีเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบสิ่งที่คุณส่งขึ้นไปอะถ้าเขาอยู่ในระดับที่สามารถรับฟังได้มันจะ มีภพภูมิที่สามารถที่ตายออกไปแล้วอะแล้วแบบยังสามารถได้ยินเสียงบนโลกมนุษย์ได้อยู่อะค่ะ ถ้าเขารับรู้ได้อะเขาก็จะยิ่งทุกข์ ฉะนั้นแล้วอะค่ะสิ่งที่เซฟที่สุดถ้าคุณรักเขาจริงๆอะ ปล่อยใจตัวเองใช้ชีวิตตัวเองให้มีความสุขที่สุด แล้วก็ ปล่อยเขาให้เขามีความสุขกับภพภูมิใหม่ของเขาแล้วพลังงานที่คุณส่งขึ้นไปหาเขาอะ คุณก็จะได้รับกลับลงมาเสมอ มันไม่ได้หายไปไหนค่ะแต่ถ้าแบบคุณส่งกลับไปแล้วอะแล้วเขาไปแบบเขายังอยู่เขายังสามารถรับได้เขาก็ยังส่งความรู้สึกของเขาลงมาให้คุณได้ คุณก็จะได้รับแบบนั้นเหมือนกันแต่ในกรณีที่มันมีกฎที่แบบ ที่เขาไปแล้วไปรับไปแบบไปไกลมากๆแล้วเราไม่กลับมาแล้วอะสิ่งที่คนขึ้นไปอะมันจะย้อนลงมา สิ่งที่คุณส่งขึ้นไปมันจะย้อนกลับลงมาสู่ตัวคุณฉะนั้นแล้วอะค่ะอยู่ให้มีความสุขที่สุด ในแบบที่คุณต้องการจริงๆนะคะคุณถึงจะหลุดออกจากสภาวะนี้ได้ เนาะคุณอาจจะมองว่าพูดง่ายเนาะไม่ใช่เรื่องของตัวเองแต่ในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ คุณก็อาจจะไม่ได้รู้ว่าเราก็ไม่ใช่ไม่เคยผ่านการสูญเสียมาก่อนฉะนั้นแล้วในการที่จะแบบ ออกมาหรือว่ามายืนอยู่ในจุดบางจุดที่คุณมองว่า โอเคมันเป็นคำพูดที่ง่ายเพราะว่ามันไม่ใช่คนของตัวเองทำได้จริงหรือเปล่าตัวเองทำได้หรือยัง บางครั้งบางทีอะค่ะ energy แบบเนี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเราไม่เลือกคน ที่ทำในคำแนะนำของเราไม่ได้เป็นตัวกลางในการสื่อสาร เพราะฉะนั้นแล้วคำแนะนำของเราตัวกลางของเราต้องทำให้ได้ก่อนที่จะมาสื่อสารและสั่งสอนออกไป เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ คำพูดเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆที่สำหรับคนบางคนที่แบบ ที่เขามีหน้าที่จริงๆที่เขาทำหน้าที่ของเขาจริงๆอะเขาก็จะต้องผ่านจุดของเขามาก่อนไม่ว่าจะเป็นจุดเสียใจจุดสูญเสียคนที่รักที่สุดหรือว่าจุดสูญเสียคนที่แบบไม่ได้สำคัญอะไรในชีวิตเขาย่อมผ่านมาทุกจุดแล้วเขาย่อมมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างดีเขาย่อมมองเห็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นแล้วอะคนที่จะสื่อสารพลังเหล่านี้ได้อะคือต้องเป็นคนที่เข้าใจในกฎพวกนี้และเป็นคนที่ไม่มีอัตตาตัวตนของตัวเองจริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้ทำหน้าที่ที่แท้จริงถึงจะใช้ร่างนั้นในการทำหน้าที่นี้เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นจุดที่ถูกกำหนดมาให้ เนาะแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกอะท่านบอกมาคำหนึ่งนะคะท่านบอกมาว่าการสวดมนต์ขอพรบางอย่างอะ ยิ่งแบบ ถ้าทำ ในเวลาที่จิตมีความสุขอะค่ะความสุขความสงบนั้นจะย้อนกลับลงมาให้กับคุณแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณทำด้วยกิเลสตัณหาราคะความอยากได้ความอยากมีนะคะแล้วจิตที่ไม่ปล่อยวางกับอะไรอะมันก็จะเป็นเหมือนลูกศร ส่งกลับลงมาให้กับคุณฉะนั้นแล้วอะค่ะยิ่งจิตวิญญาณไหนที่แบบที่คุณอธิษฐานถึงอะเขาอยู่สูงยิ่งเขาอยู่สูงมากเท่าไหร่อะค่ะ เขายิ่งไม่ได้ยินเสียงพลังงานที่ลบอ่ะเขายิ่งไม่ได้ยินเขาจะถูกปิดทั้งหมดเขาไม่ได้ยินอยู่แล้ว นะคะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะการใช้ชีวิตของคุณแล้วก็การใช้ชีวิตในรูปแบบที่คุณต้องการอ่ะเลือกให้ดี นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณสำหรับทุกไลค์ thanks comment แล้วก็ subscribe นะคะขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย